พวกหนึ่งที่เป็นฝ่ายอไวทิกะหรืออเวทิกะซึ่งเป็นฝ่ายไม่รับพระเวทนั้นก็มี พุทธปรัชญา แล้วก็ปรัชญาในศาสนาเชนศาสนาชินะ แล้วก็ ปรัชญาในลัทธิครูทั้งหก ลัทธิครูทั้งหกในวรรณคดีบาลีที่เราระบุก็มีสัญชัยเวรัชบุตรปกุฏฐกัจจายนะมัคคริโคสาระ ปุรณะกัสสปะอชีตะเกสกัมพละ อีกท่านผู้หนึ่งก็คือนิโครนาตปุตตะนิโครนาตปุตตะผู้นี้แหละเป็นองค์เดียวกับ ศาสดามหาวีระที่ตั้งศาสนาชินะหรือศาสนาเชนขึ้น พวกนี้เป็นฝ่ายอไวทิกะปรัชญา ยังมีอีกลัทธิหนึ่งคือลัทธิโลกายตะซึ่งเป็นวัตถุนิยมจัดที่สุดนี่ก็อยู่ในฝ่ายอไวทิกะปรัชญาเหมือนกันเพราะว่าปฏิเสธคัดค้านฐานะของพระเวท นี่เราแบ่งเป็นสองค่ายได้อย่างนี้ถ้าเราศึกษาความคิดของชาวอินเดียหรือปรัชญาของอินเดียแล้ว ก็ต้อง แบ่งสาขาใหญ่แบ่งพวกออกเป็นสองพวกคือไวทิกะอไวทิกะแล้วในหมู่ไวทิกะนี่มีสาขาแยกออกอะไรบ้างในหมู่อไวทิกะนี่มีสาขาแยกออกอะไรบ้างเป็นสองสาขาใหญ่ด้วยกัน เป็นมีคำพังเพยพูดในศาสนาพราหมณ์บอกว่าสมณะกับพราหมณ์นั้นเหมือนงูเห่ากับพังพร คือว่าเจอกันเป็นฉะกันเรื่อยไปอยู่ด้วยกันไม่ได้ มีความที่เรียกว่าความเห็นขัดแย้งกันทั้งในส่วนจริยาทั้งในส่วนข้อคิดเห็นทางทัศนะเหมือนงูเห่ากับพังพรธรรมดางูเห่ากับพังพรย่อมเป็นสัตว์คู่ปรับกันฉันใดสมณะกับพราหมณ์ก็เป็นคู่ปรับกันฉันนั้นเหมือนกับน้ำมันกับน้ำไม่อาจที่จะรักคนปนเปกันได้นี่ท่านหวังท่านอย่างนั้นในวรรณคดีศาสนาพราหมณ์นะเพราะฉะนั้นการที่พวกพราหมณ์เรียกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสมณะโคตโมสมณะโคตโมเนี่ยเรียกพระสมณะโคดมเนี่ยเพราะว่าในฐานะที่พระพุทธเจ้านั้นเป็นฝ่ายอไวทิกะ ไม่ทรงรับรองฐานะของพระเวทพระองค์ได้บัญญัติพระไตรปิฎกขึ้นบัญญัติธรรมะของพระองค์ขึ้นใหม่ แตกต่างไปจากพระเวทอย่างในศาสนาชินะของนิโครนาตบุตรนิโครนาตบุตรก็บัญญัติอาคมของตัวขึ้นมาเป็นคัมภีร์ใหม่ด้วยว่าคัมภีร์ อาคม มีคัมภีร์อาคมที่ ถือว่าถ่ายทอดมาจาก บรรดาที่เป็นสัพพัญญูในศาสนานั้นแต่ก่อนๆเริ่มตั้งแต่ฤาษี เก่าๆในศาสนานี้ส่วนในพุทธศาสนาเรานั้นพระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติธรรมวินัยของพระองค์ขึ้นใหม่โดยไม่ยอมเอาพระเวทมาใช้เป็นประทัดฐานในการสั่งสอน เพราะฉะนั้นพวกพราหมณ์ที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเมื่อจะเปล่งนามพระพุทธเจ้าแล้วก็เรียกว่าสมโนโคตโมเรียกพระสมณะโคดมถ้าหากว่าพราหมณ์ที่นับถือพุทธศาสนาแล้วก็เรียกสรรพนามพระองค์ว่าพระควาพระผู้มีพระภาคคำว่าพระควานี่เป็นคำที่ คนอินเดียสมัยโน้นเรียกบรรดาผู้ที่ตนเคารพในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ว่าพระควา เพราะฉะนั้นคำว่าพระควานี่ถ้าเราไปเจอพวกพราหมณ์เรียกฤาษีว่าพระควาก็อย่าแปลกใจเลยว่าไม่ใช่เรียกพระพุทธเจ้าเสมอไปหรอกเรียกฤาษีที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เขานับถือก็เรียกพระควาเหมือนกันคือพระผู้มีพระภาคเรียกกันอย่างนั้น อะไรเป็นจุดแตกต่างระหว่างไวทิกะปรัชญากับอไวทิกะปรัชญาจุดแตกต่างมีมาก คือว่าในฝ่ายอไวทิกะปรัชญานั้น ยังแตกต่างกันเองอีก ในฝ่ายไวทิกะปรัชญานั้นก็ยังมีส่วนแตกต่างกันในข้อปลีกย่อยกันอีก ถ้าหากว่าเราแจกแบ่งแยกลงไปในรายละเอียดแล้ว แต่ว่าในวันนี้เราจะพูดถึงอไวทิกะปรัชญาอไวทิกะปรัชญานั้น แบ่งออกเป็น3กลุ่มอีก ทางทัศนะ3กลุ่ม คือว่ากลุ่มหนึ่ง รับรองในเรื่องอัตตาเช่นเดียวกับในพระเวทสอนไว้ แต่ว่าปฏิเสธพระเวทนะ ในขณะเดียวกันก็รับรองเรื่องอัตตาหรืออาตมัน ว่ามี universal mind ลักษณะ universal mind เนี่ยเป็นอาตมันของโลกของสรรพสิ่ง เป็นมูลฐานของสรรพสิ่งสรรพสิ่งรังผลิตขึ้นมาได้ก็จากสภาพที่เรียกว่าอัตมันหรือว่าวิญญาณสากลของโลก ลักษณะคำสอนอย่างนี้ถ้าจะเทียบกับปรัชญาของยุโรปในสมัยหลังๆต่อมาก็คล้ายๆกับลัทธิของสปิโนซา สปิโนซาสอนลัทธิแบบเดียวกับพวกพราหมณ์ได้สอนมาในสมัยพระเวทหรือพวกอไวทิกะปรัชญาบางพวกที่สอนมี universal mind หรือเรียกกันง่ายๆว่าสากลโลกนั้นตั้งอยู่บนรากฐานแห่งสมบูรณภาพ สากลโลกนี้ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งสมบูรณภาพอาศัยลักษณะแห่งสมบูรณภาพอันนี้แหละจึงได้มีปรากฏการณ์หรือปฏิกิริยาหรือเงาออกมาเป็นสากลโลกขึ้นเพราะฉะนั้นสรรพสิ่งเกิดในสมบูรณภาพนี้ตั้งอยู่ในสมบูรณภาพนี้แล้วเมื่อแตกดับก็ไปรวมอยู่ในสมบูรณภาพนี้สมบูรณภาพนี้ในทางตะวันตกเรียกว่า universal mind นะหรือว่า ในทางตะวันออกเราเรียกกันว่าอาตมันอาตมันหรืออัตตาในภาษาบาลีอาตมันในภาษาสันสกฤตเรียกกันอย่างนี้ พวกอไวทิกะปรัชญาพวกแรกที่ถือหลัก มีอาตมันก็ได้แก่พวกเชน ศาสนาชินะพวกเชน ศาสนาเชนน่ะ เป็นศาสนาเก่าแก่คู่แข่งมากับพุทธศาสนาเจริญคู่แข่งกันมาเลยทีเดียว ผู้ที่ตั้งลัทธิคือท่านนิครนนาตบุตรหรือท่านมหาวีระ ก็เป็นเกิดในวรรณะกษัตริย์เช่นเดียวกับพระพุทธองค์เหมือนกันพระพุทธองค์เป็นวรรณะกษัตริย์ สายศากยะศากยวงศ์ ส่วนนิครนนาตบุตรหรือมหาวีระนั้นเกิดในวรรณะกษัตริย์พวกลิชวีวงศ์เป็นกษัตริย์ในวงลิชวีในเมืองไทยสาลี ในลุ่มแม่น้ำคงคาตอนบน เพราะฉะนั้นชีวประวัติของนิครนนาตบุตรเนี่ยจึงมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับพระพุทธองค์คือว่าได้มีมเหสีแล้วและภายหลังก็ทรงเบื่อโลกสละโลกียวิสัยออกไปแสวงหาความจริงในที่สุดก็ถือว่าได้ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูขึ้นมาแล้วก็ได้บัญญัติศาสนาสอนสาวกแพร่หลายไปในลุ่มน้ำคงคายมุนาไปในที่ต่างๆเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจมา แต่น่าประหลาดที่ว่าศาสดาทั้งสององค์นี้ ไม่ได้มีโอกาสพบกันจังๆเลยในวรรณคดีบาลีเรา เอ่ยถึงเสมอว่าศาสดาทั้งสองท่านเนี่ยได้ไปอยู่ในที่แห่งเดียวกันจำพรรษาใกล้เคียงกัน แต่ว่าไม่เคยพบกันจังๆแม้สักคราวหนึ่งเลย ที่พบกันก็โดยมากว่านิครนนาฏบุตรหรือท่านมหาวีระศาสดาในศาสนาเชนนั้น ส่งลูกศิษย์คนสำคัญสำคัญมาท้าโต้วาทีกับพระพุทธองค์ มีเรื่องใหญ่ๆอยู่ด้วยกันสองเรื่องในวรรณคดีบาลีที่พูดถึงข้อการโต้แย้งระหว่างสองศาสนานี้ก็ได้แก่ในอุบาลีวาทสูตรในมัชฌิมนิกายกล่าวถึง นิครนคนหนึ่งชื่อว่านิครนคนหนึ่ง นิครนคนนี้ ชื่อว่าทีฆะตปสีนิครนทีฆะตปสีนิครนเป็นสาวกกำลังสำคัญของท่านศาสดามหาวีระ แล้วก็ได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ในที่แห่งหนึ่ง ในขณะนั้นศาสดามหาวีระก็กำลังจำพรรษาอยู่ในเมืองเดียวกับที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่คือเมืองเวสาลีนั่นแหละ ทีฆะตปสีนิครนได้อ้างว่า ศาสดาของตนนั้นเมื่อบัญญัติโทษทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้ว บัญญัติโทษทางกายกรรมว่าเป็นใหญ่กว่าโทษทางวจีกรรม เป็นใหญ่กว่าโทษทางมโนกรรม แต่ว่าทางศาสนานิครนเขาไม่เรียกว่ากรรมเขาเรียกว่าทันทะ มโนทันทะกายทันทะวจีทันทะ ในบรรดาทันทะทั้งสามนี้ กายทันทะเนี่ยหนักกว่ามโนทันทะหนักกว่าวจีทันทะ แล้วก็เขาทูลถามพระพุทธองค์ว่าแล้วพระพุทธองค์ล่ะมีความเห็นอย่างไร พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าสำหรับมติของเรานั้นเราถือว่ามโนทันมีโทษหนักกว่ากายทันกับวจีทัน ทีฆะตปสีนิครนก็ให้พระพุทธองค์ยืนยันสามครั้งพระพุทธองค์ก็ให้ทีฆะตปสีนิครนยืนยันสามครั้งว่ากล่าวว่าวาทะของท่านเป็นอย่างนี้ นี่เป็นธรรมเนียม ในคนในครั้งนั้นเพราะว่ากลัวว่าจะมีการพูดกลับคำภายหลังให้ยืนยันปฏิญาณสามครั้งว่าพูดอย่างนี้แน่นะ เมื่อพูดแน่แล้วทีฆะตปสีก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรทูลลากลับ เมื่อกลับมาเฝ้าศาสดาของตัวคือมหาวีระ ก็เล่าความจริงให้ฟังว่าตะกี้นี้ไม่เฝ้าพระสมณะโคดมมาได้มีการโต้แย้งในเรื่องความเห็นอย่างนี้ ในเวลานั้นมหาวีระก็สอดสายสายตามองในบริษัทว่ามีผู้ใดบ้างที่จะรับอาสาไปโต้แย้งกับพระพุทธเจ้า ปรากฏว่า